สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dara4U
วันนี้เราจะมาฟังกันนะคะว่าทำไมหนุ่มเวียร์และสาวเบลถึงยังไม่วิวากันสักที ที่ผ่านมาสัมภาษณ์หลายๆครั้งนะคะ สาวเบลก็ยอมรับว่าหนุ่มเวียร์นั้นก็เคยคุยกับเธอเรื่องแต่งบ้างแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรที่จริงจังมาก ในด้านของหนุ่มเวียร์นะคะ ก็ยอมรับว่าทางพ่อนั้นก็ถามบ้างแล้วเรื่องแต่ง เมื่อนักข่าวถามสาวเบลนะคะ ว่าเธอนั้นพร้อมไหม ถ้าเกิดหนุ่มเวียร์เนี่ยจะขอเธอแต่งภายในปี 2 ปีนี้ สาวเบลได้แต่ตอบสั้นๆ รอให้ถึงเวลานั้นก่อนก็แล้วกันเนาะ เมื่อนักข่าวถามว่าหนุ่มเวียร์นั้นได้เคยเข้ามาคุยกับแม่ของเธอบ้างหรือยัง สาวเบลตอบนะคะ ไม่มีค่ะ ถ้ามีเนี่ยแม่ของเธอเนี่ยจะต้องบอกเธออย่างแน่นอน ทางสาวเบลได้บอกเหตุผลกับเราอีกว่า เธอและหนุ่มเวียร์งานยุ่งมากๆ โดยเฉพาะหนุ่มเวียร์เนี่ยมี 5-6 โปรเจกต์เลยทีเดียว ยังไงก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนจ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วเจอกัน บาย